ทำบุญทีละน้อยๆ แต่ทานเนี่ยทำบุญนี่บ่อยๆ กับทำบุญครั้งละเยอะๆครั้งใหญ่เลยนะ แต่ว่านานๆทำทีหนึ่งอาจจะปีหนึ่งหรือหลายๆปีค่อยได้ทำทีหนึ่งอย่างนี้นะ แบบไหนมันดีกว่ากันนะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของวิบากกรรมนะที่จะเล่าให้ฟัง ไหนๆก็ มาบุญด้วยสักระยะหนึ่งแล้วก็ เอาใจนักบุญอีกสักคลิปนะจะเป็น ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็น อุทาหรณ์หรือเป็นไม่ใช่อุทาหรณ์ <laughs> เป็นมุมมองนะของนักปฏิบัติธรรมหรือผู้กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมที่พูดถึงนี่ก็อยู่ในหลายมิตินะอาจจะเป็นผู้ที่กำลังสุตตมยปัญญาคือกำลังฟังอยู่หรือว่าจินตมยปัญญากำลังฟังคิดหาแนวทางอยู่ ยังไม่ได้ไปปฏิบัตินะหรือผู้ที่ภาวนามยปัญญาเนี่ยที่เป็นตัวสำคัญคือผู้ภาวนามยปัญญาเนี่ย จะไปภาวนาแล้วไปเห็น คราวนี้ไปเห็นแล้ว พอไม่มีปัญญาคือ คือไอ้เขาเรียกว่าสติมาแต่ว่าปัญญามันไม่มา ปัญญามาไม่ทันหรือไม่มีปัญญาในเรื่องนั้น เห็นอยู่ว่าเอ๊ะไอ้อะไรเกิดขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่าคืออะไรกลับลงไปตามหามันเนี่ยก็เลยไปคิดเรื่องนั้นต่อมันก็เลยกลายกลับเขาไปสู่อ่าเขาเรียกว่ากรรมเดิมนะวิบากกรรมเดิมต่ออย่างนี้นะคราวนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ทำบุญ ซึ่งการทำบุญหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ละมันเขาเรียกว่าวิบากกรรม มันอยู่ในอจินไตยสี่นะอจินไตยเนี่ยมันมีสี่อย่างคือเอ่อเรียกว่าไอ้วิสัยของพระพุทธเจ้าวิสัยของพุทธะ อ่าอันที่สองคือวิสัยของผู้มีฌาน อันที่สามคือวิสัยของโลก อันที่สี่ก็คือวิบากกรรมนี่แหละที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่ามันเป็นอจินไตย อจินไตยหมายถึงว่ามันไม่สามารถจะคำนึงคำนวณอะไรได้มันคำนวณไม่ได้มันจะเกิดก็เกิดมันจะไม่เกิดก็ไม่เกิดคือมันมันคำนวณไม่ได้อ่ะ อ่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาประมาณอย่างนั้นนะอ่า แต่ว่าอ่าจะเล่าให้ฟังว่าการทำบุญทีละน้อยมันเป็นยังไง ในจิตมันเป็นยังไงนะ การทำบุญครั้งใหญ่เนี่ยมันมันเป็นยังไงในจิตเป็นยังไง อันนี้ก็จะเล่าในมุมมองถ้าหากว่าไอ้ที่เล่าให้ฟังนี่ไม่ได้ให้เชื่อนะ ถ้าหากว่าคุณมี วิริยะหรือว่ามีอินทรีย์พอเนี่ยก็เข้าไปดูเองได้เข้าไปดูเองจิตของคุณนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปเพ่งดูหรอกจิตของคนอื่นว่าคนนั้นเป็นพระอรหันต์หรือไม่คนนี้ไม่ต้องไปดูดูไปก็เป็นอจินไตยก็เหมือนน่ะวิถีของฌานน่ะมันไม่สามารถที่จะไปกำหนดอะไรของมันได้นะ มันเป็นถ้าหากว่าไปเห็นเพื่อไปเชื่อมจิตอย่างเงี้ยนะไอ้ที่ว่าเชื่อมจิตถึงเขาเชื่อมได้จริงมันก็ช่วยอะไรคุณได้ไหมล่ะจะเชื่อมมาก็ได้ได้แค่ความวิเศษว่าตื่นเต้นดีใจ แล้วได้อะไรอ่ะคุณ ทุกข์คุณลดลงไหม ไม่ไม่ลดมีแต่อยากจะได้เพิ่มอุ้ยอุ้ยมันดีนะอยากจะได้เพิ่มแล้วทุกข์ก็ลดลงไหมล่ะมันทุกข์ก็ไม่ลดลง พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญไอ้พวกนี้ไอ้พวกเชื่อมจิตไอ้พวกอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าอุตริมนุษยธรรมทั้งหลายเนี่ย ไอ้พวกที่พากันทำทำกันอยู่นะไอ้ที่อยู่ในว่าว่าอันนี้เป็นวัตถุมงคลดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มีคุณอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอจินไตยทั้งนั้นแหละ มันคำนวณไม่ได้ ถึงแม้มันมันมีจริงหรือมันทำได้จริงมันก็ช่วย ให้คุณพ้นทุกข์ได้ไหมล่ะนี่เดี๋ยวคุณจะเพิ่มทุกข์เข้าไปอีกว่าอยากจะได้ วิ่งไปหาเงินหรือว่าตามเขาไปฟังไอ้ทำพิธีกรรมอะไรต่างๆเสียเงินเสียทอง แล้วได้เออแล้วลดทุกข์ลงไหม เอาไอ้อะไรเอาของอันนั้นมาบูชาอันนี้มาบูชาแล้วได้ลดทุกข์ไหมล่ะมันก็เหมือนกันเนี่ย เรียกว่าวิถีของกรรมเนี่ย วิถีกรรม มันเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ย ถ้าทำบุญทีละน้อยเนี่ยทำบุญทีละน้อยจะยกตัวอย่างทำบุญทีละน้อยอย่างเช่นการใส่บาตรทุกเช้าอย่างเงี้ยใส่บาตรทุกเช้า จิตของคุณก็จะ ก็จะไอ้ ขวนขวายที่จะหาการทำบุญเนี่ยคุณจะปลื้มหรือว่ามีจิตมีจิตที่ไขว่คว้าที่จะสละ คือคุณจะทิ้งทุกเช้าทุกเช้าคือมันจะทิ้งจิตมันจะทิ้ง เมื่อจิตมันทิ้งเนี่ยจิตทิ้งอารมณ์ทิ้งอารมณ์จากเออเอ้ยวันนี้เราไปหาอะไรมาไว้ทานหรือยังวันพรุ่งนี้เช้าพระจะมาแล้วจะหาอะไรมาเนี่ยคือเขาจะมีจิตไป อยู่ในอยู่ในเขาเรียกว่าพะวงพะวังเนี่ยพะเนพะวังเนี่ย เมื่อจิตเขาออกไปทางอื่นจิตเขาก็จะกลับคืนมาเนี่ย ถ้าทำทีละน้อยมันก็ดีดีตรงที่ว่าจิตมันกลับมาบ่อยมันสามารถจะตัดได้บ่อยเช่นถ้าว่าคุณ ทำกาละหรือว่าตายไปเนี่ย จิตของคุณก็จะอยู่ในภวังค์เนี่ยพอขึ้นไปเอ่อพอตกนรกเนี่ยไม่นานตกนรกก็ยังไม่นานคือประมาณวันหนึ่งของมันนั่นแหละวันหนึ่งจิตมันก็จะ ทิ้งอารมณ์กลับมาเพื่อที่จะมาหาอะไรไปไปทาน มันจะคิดถึงบุญ แล้วเขาก็จะขึ้นสวรรค์นะครับ คือการไอ้เขาเรียกว่าจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายที่พากันพูดกันนักกันหนาในไอ้ยูทูบเนี่ยมันแค่สถานีต่อไปเนี่ย next station มันแค่สถานีต่อไป ไอ้ถ้าคุณเข้าถึงวิชาสองนะคุณจะเห็นกรรมของคนเยอะไปหมดเลยไอ้ไอ้แค่ไอ้ ฆ่ามดตบยุงอะไรแต่ตอนที่ไปไอ้ ไอ้อะไรสัมปทานอุโบสถเนี่ยโอ้เล็กน้อยมากมันไม่ได้มันไม่ได้แค่นั้นเลยมันมีอีกเยอะแยะมากในสังสารวัฏคือที่คุณผ่านมาอยู่ในจิตของคุณเนี่ยมันมีเยอะมากนะ คุณเข้าไปถ้าคนเข้าวิชาสองได้คุณจะเห็นได้ว่าโอ้แต่สังสารวัฏเนี่ยมันกว้างใหญ่ก้าวไกลมาก คราวนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ย มันก็จะพัฒนาไปถึงวิชาสามคือมันจะทิ้ง อาสวะขยายานในวิชาสามเนี่ยคือเห็นแล้วทิ้งเห็นแล้วทิ้งเห็นแล้วทิ้งอาสวะขยายานความหมายเป็นคือประสบสวะเนี่ยแปลว่าประสบประสบเนี่ยสวะเอ่อเสวะหรือเสพเนี่ยหรือเสพหรือเสวยอะไรก็แล้วแต่ละที่มาพูดกันอยู่เป็นภาษาคนเนี่ยแต่ภาษาธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าสวะสวะอาสวะคือมันเสพเสพเสร็จแล้วมันทิ้งเสพเสร็จแล้วมันทิ้งอาสวะขยายานวิชาสามวิชาสองถ้าเห็นวิชาสองบ่อยๆมันจะไปหาวิชาสาม อันนี้ก็เหมือนกัน กรรมก็เหมือนกันถ้าเราทำทีละน้อยๆเนี่ย มันก็จะเห็นบ่อย คือถ้าไปเป็นเทวดาถ้าไปเป็นไอ้จะตกพัดไปตกนรก อ่าไม่นานอ่าหนึ่งวันในนรกอาจจะประมาณสัก ร้อยปีสามร้อยปีในในโลกใน ในอะไรในนรกอ่ะประมาณกี่ร้อยปีแหละมันยี่สิบเท่าอ่ะ ถ้าหนึ่งวันเท่ากับไอ้ เท่าไหร่เท่ากับหนึ่งร้อยปีหนึ่งหนึ่งร้อยปีมนุษย์อย่างเงี้ย ยี่สิบเท่าก็เท่าไหร่ก็ประมาณสักสองร้อยปี ถ้าคุณตกลงไปในนรกเนี่ยคุณก็อยู่ประมาณถ้าตกนรกขั้นตื้นนะก็อยู่ประมาณสักสองร้อยปีพอสองร้อยปีครบสองร้อยปีมนุษย์แล้วเนี่ยก็คือประมาณวันหนึ่งอ่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะคิดถึงการทำบุญ ถ้าคุณใส่บาตรทุกวันทุกวันทุกวันไม่ขาดนะใส่ทุกวันวันวันจิตของคุณก็จะกลับมาเองไม่จะกลับขึ้นไปขึ้นไปสวรรค์ มันจะขึ้นไปสวรรค์ ขึ้นไปสวรรค์อีกเท่าไหร่ล่ะอีกสองร้อยปีมันก็ ทานถ้าเราทานบ่อยๆมันจะกลับคืนมาเห็นเราบ่อยๆก็เรียกว่า ธาตุมันต้องเออมันมันต้องเข้ากันด้วยธาตุอ่ะอ่ามันมีบัญญัติของพระพุทธเจ้าไว้ว่าธาตุมันเข้ากันด้วยธาตุเป็นอย่างนี้นะส่วนใครทำบุญนานๆทำบุญทีเนี่ยทำบุญใหญ่เลยบุญกฐินหรือบุญแจกข้าวบุญอะไรแต่ว่านานๆทำทีหนึ่งอ่าปีหนึ่งทำทีหรือสองสามปีว่าทำทีหนึ่งอะไรเลยทำบุญใหญ่เลยอย่างเงี้ย มันดีไหมมันดีดิมันทานเดี๋ยวแต่ว่ายิ่งดีเพราะว่ามันก็จะได้อานิสงส์จากการรวบรวมญาติมิตรเครือสหายจะหลายคนมาร่วมกันอนุโมทนาร่วมกันทำเป็นบุญกองบุญใหญ่บุญกฐินบุญอะไรก็แล้วแต่แหละที่ทำทานรวมกันครั้งใหญ่ๆแต่มันก็เหมือนกับเราทำเอ่อมันก็ทำเจดีย์อ่ะทำทำเราทำเจดีย์ที่วัดใช่ไหมทำเจดีย์ใส่กระดูกอ่ะที่วัดอันเล็กๆอย่างนั้นอ่ะทำเจดีย์อย่างนั้นแล้วก็แต่ว่าเรา เรามาเอ่อใส่บาตรใส่บุญแล้วก็มาหาแม่หยาดน้ำอะไรทุกทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย ไอ้พวกที่เขาเขาตายไปแล้วเนี่ยคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ย เขาไปเป็นอะไรไม่รู้อ่ะตอนตอนตอนที่เราตอนที่เราเกิดกรวดน้ำลงไปเนี่ยเขาไปเขาไปตายเป็นอะไรก็เขาไปเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าอะไรเขาที่มาเป็นเปรตเนี่ยเขาจะได้ผลทานที่เราทานไปให้นี่อันนี้คืออยู่ในบัญญัตินะ อยู่ในบัญญัติเอ่อ ข้าข้าหากว่าตอนนั้นนี่กำลังทานเราทานไปเนี่ยเขาเกิดไปเป็นยุงมาดิเอ้ยเกิดเป็นยุง ยุงเขาก็มีอาหารของยุงก็ไปหากินอาหารของเขาเขาก็จะไม่ได้ทานนั้น จนกว่ายุงเขาจะตาย เจ็ดวันแล้วยุงเขาก็ตายแล้วก็กลับมาถ้าหากว่าคนที่เอ่อ คนที่ทานเล็กน้อยพวกนี้เนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นเนี่ยเกิดเป็นยุงบ้างเป็นเดรัจฉานเป็นจะพลาดไปตกนรกนี่ก็ก็เป็นไปได้เป็นเป็นอาจินไตยนะซึ่งในในวิบากกรรมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คุณต้องเข้าฌานสองคุณต้องไอ้ ทำวิชาสองได้แล้วคุณก็จะไปเห็นจิตของคุณเองแต่ว่าจิตของทุกๆคนเป็นอจินไตยทั้งหมดเลยนะ การทำครั้งใหญ่ๆเนี่ยก็เหมือนเราทำทานเจดีย์ใหญ่ๆเหมือนปฐมเจดีย์อะไรอย่างนั้นน่ะเหมือนเจดีย์ชเวดากองเลย คนอยู่ไกลๆก็มองเห็นเออมองมาจากไหนไกลๆก็มองขึ้นดูมามองเห็นแต่ว่าธาตุที่อยู่เล็กๆที่อยู่ในวัดเนี่ยมันจะมองยังไม่เห็นใช่ไหมถ้าอยู่ไกลๆก็มองไม่เห็นนะแต่ว่าเราทำบ่อยๆมันเห็นบ่อยแต่ว่าไอ้ที่ใหญ่ๆเนี่ยมันก็เห็นไกลแต่ว่านานมันเห็นทีพระพุทธเจ้า ตรัสว่าโอกาสที่มันจะเป็นเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับเต่าตาบอดอ่ะ ไม่โอกาสการเกิดเกิดมนุษย์เลยนะอ่าเหมือนเต่าตาบอดที่มีแอบหรือเบอห่วงบ้องไม้ไผ่อะไรไว้บ้องไม้ไผ่เนี่ยลอยอยู่ โลกเลยเต็มไปด้วยน้ำทั้งโลกเลยเต็มไปด้วยน้ำเนี่ย แอบตาบอดหรือว่าไอ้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 เต่าตาบอดเนี่ยก็จะ เอาโผล่ขึ้นมาเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยร้อยปีครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบให้ ไอ้ถ้าหากว่าไอ้เต่าเนี่ยมันเอาหัวเข้าไปไอ้ใส่กับห่วงที่บ้องไม้ไผ่เนี่ยที่ตัดเป็นบ้องๆแล้วมันมีรูอยู่ตรงกลางอ่ะ <laughs> แล้วก็เอาหัวสอดเข้าไปนะได้นะอันนั้นแหละคือโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับการเกิดที่ที่ใหญ่ไอ้ที่นานๆทีมันจะเป็นอย่างนั้น เหมือนกับการเกิดการเป็นมนุษย์เนี่ยเวลาท่านเปรียบเทียบเรื่องเรื่องนี้ท่านก็จะใช้ keyword หรือใช้ไอ้ท่อนนี้เดียวกันที่อยู่ในบาลีก็ไปเปิดดูเอาถ้าใครสนใจนะแต่ว่าโอกาสการเกิดมนุษย์หรือโอกาสการที่ทำบุญครั้งใหญ่ คือเรามีบุญครั้งใหญ่มากนะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราเป็นบุญครั้งใหญ่ของเรามากที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่ง พอสิ้นจากมนุษย์ลงไปแล้วเนี่ยเราจะไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นการวิบากกรรมของแต่ละคน ซึ่งมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นแหละจนกว่าคุณจะ บรรลุธรรม บรรลุธรรมไอ้กรรมเก่ามันหายไปไหมกรรมเก่ามันก็ไม่ได้หายไปแต่ว่ามันเห็นแล้วมันทิ้งเห็นแล้วมันทิ้งก็เรียกว่าอาสวะขยญาณ คือเห็นแล้วทิ้งเห็นแล้วทิ้ง แล้วมันไม่ไปต่อคือมันนิพพานมันนิพพานนิพพานคือมันไม่ใช่ว่ามันหยุดนิ่งมันไม่ได้นิ่งมันก็เห็นแต่มันทิ้งเห็นแล้วมันทิ้งเห็นแล้วมันทิ้ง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 จน ไม่ไปต่อจนมันไม่ไปเกิดต่อความหมายเป็นอย่างนั้นมันยังอยู่ไม่ยังอยู่ อยู่นั่นแหละแต่ว่ามันมันไม่ไปต่อมันไม่เกิดต่อมันหยุดเนี่ยนิพพานภาวะนิพพานเป็นอย่างนั้นนะเออนิโรธาเนี่ยคือมันมีอยู่แต่ว่ามันไม่สังคตะมันไม่เอามารวมกันมันไม่มามันไม่มาปรุงอ่ามันมีอยู่แต่มันไม่มาปรุง กรรมเกินอะไรต่างๆก็มีของมันอยู่ตามปกติของมันแหละแต่ว่ามันไม่มาปรุง อันนี้คือความหมายของคำว่านิพพาน เนี่ยไอ้ที่บอกว่าคนจะไปดับไปดับมันไม่ได้ดับมันอัดพอไอเรามาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าดับอย่างเงี้ยนิโรธนิโรธแปลว่าดับมันไม่ใช่แปลว่าดับมันไอ้ จะแปลอย่างนั้นมันก็แปลได้แหละ ซึ่งมัน คือมันไม่ไปต่อมันไม่เกิดต่อมันก็ดับนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่อาการดับที่เราเข้าใจเหมือนภาษาไทยที่เราเข้าใจเนี่ยว่ามันดับมันไม่มีมันมีอยู่ <laughs> แต่ว่ามันไม่ไปต่อ <laughs> นี่เขาเรียกนิพพานเนี่ยที่ว่านิพพานนิพพานอะไรเนี่ยคือนิเนี่ยแปลว่าพานะแปลว่ามีพันมันไม่มีพันที่จะไปต่อเนี่ยความหมายคืออย่างนั้นนะ คนที่เข้าไปถึงวิชาสามเนี่ยจะเห็นจะเห็นภาพอันนี้ชัดเจนแล้วก็ พอเห็นภาพอันนี้ชัดเจนแล้วก็จะจะมีความเห็นของตนเองคือไม่เชื่อใครแล้วก็เรียกว่า บุทธะ บะบะทาทะเนี่ยเป็นภาวะพุทธะคือรู้ตื่นแล้วก็เบิกบาน พอคุณเป็นผู้รู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคุณก็เป็นพุทธะเองเนี่ยพุทธะอยู่ในตัวของคุณนี่แหละไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าไม่เป็นพระพุทธรูปอย่างนั้นอันนั้นก็เป็นแค่สัญลักษณ์เนี่ยให้เรานึกถึงหลายคนก็จะไปคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่จะไปคิดแต่ว่า ในสภาวะของจิตเนี่ยจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันเป็น มันเป็นอุบายอ่ะแม้แต่ปัญญาของพระพุทธเจ้าธรรมะพระพุทธเจ้าทั้งหมดนี่ก็เป็นแค่อุบายที่จะให้เราไปทิ้ง ให้จิตของเราทิ้งแค่นั้นเอง ไอ้ที่ว่าแค่นั้นเองเนี่ยคุณต้องทำเอานะมันเป็นนิสัยของจิตตอนนี้เนี่ย พออะไรผัสสะปุ๊บมันก็จะ ไปเกาะไปยึดเอาเป็นตัวของตัวเองหมด มันถึงเรียกอัตตาอัตตาเนี่ยมันเกาะโดยอัตโนมัตินะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ทำบุญเหมือนกันนะถ้าหากว่าเราทำบุญ มันดีไหมมันดีอยู่แล้วทำบุญนะมันดีกว่าทำบาปไปแล้วนะซึ่งเนี่ย อี พี หน้าก็จะเป็นเรื่องของจะมาพูดว่าอันนี้ทานก็จะเยอะละก็จะไปเรื่องศีลนะศีลนี่คือ มันมีเขาเรียกว่าข้อปฏิบัติเพื่อการ เว้นจากบาป มันมีเขาเรียกว่าระบบ อะไรระบบศีลธรรม อ่ะศีลธรรมเนี่ยคือเว้นจากบาป ถ้าหากว่าไปทำเอ่อเป็นทำดีแหละเป็นอย่างที่หลวงพ่อพูดไว้ที่ถกเนี่ยเขาเรียกว่าจริยธรรม มีละศีลธรรมอ่าคือละชั่วจริยธรรมเนี่ยทำดีอ่าแล้วก็ไปสู่การสมาธิเนี่ยที่เป็นเว้นไอ้พวกนี้เป็นคุณธรรมเป็นระบบคุณธรรมนะแล้วก็จะไปเป็นปรมัตถธรรมแล้วก็ไปเป็นสัจธรรมนะซึ่งมันจะต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ยนะเรื่องไอ้ปรมัตถธรรมกับเรื่องสัจธรรมเนี่ยหลวงพ่อเอาไว้ภาคเย็นนะตอนภาคเย็นตอนเย็นจะพูดเรื่องเรื่องที่เหนือจากศีลธรรมบุญบาปเนี่ย ศีลธรรมบุญบาปโลกสวรรค์จะพูดตอนเช้าๆเนี่ยพูดตอนเช้าเนี่ยเล่าเรื่องของ บุญเนี่ยซึ่งการทำบุญทีละน้อยเนี่ย มันก็เกิดได้บ่อยนะการทำบุญได้เยอะก็ ไปเป็นเทวดาเป็นเทวดาที่มียศใหญ่ด้วยนะอ่าเป็นยศใหญ่ด้วยเป็นพระท้าวสักกะท้าวอะไรก็เป็นเป็นผู้ที่มียศอ่ะมียศใหญ่ แต่ว่ามันนานๆมันจะเกิดทีนึงอ่ะ <laughs> มันก็เป็นวิบากกรรมอ่ะจังหวะที่เราไปเกิดตรงพอดีมันก็โอเคไงแต่ว่านานๆพอสักหมดบุญหมดกรรมแล้วมันก็ไปแล้วมันก็นานกว่ามันจะเกิดอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะ เราก็เลือกเอาที่จะทำแหละนะเลือกเอาที่จะแต่ว่าทำแบบไหนก็ทำได้ทั้งหมดนั่นแหละนะมันก็เป็นความดีแต่ว่ามันก็ยังไม่พ้นทุกข์เราจะต้อง วิปัสสนา จึงจะสามารถจะพ้นทุกข์หรือออกจากสังสารวัฏนี้ได้อย่างนี้นะความหมาย